วันหนึ่ง มันได้ไปพบกับน้ำผึ้งแสนหอมหวาน น้ำผึ้งสีเหลืองไหลเยิ้ม มันน่าหลงใหลเป็นยิ่งนัก มันเลยเดินเข้าไปใกล้ๆ และก็ใช้มือตะครุบ น้ำผึ้ง ทำให้ผึ้งที่อยู่ในรัง อารมณ์เสียเป็นอย่างมาก ผึ้งมันเลยบินออกมาต่อยหน้าหมีไปทีนึง หมีมันรู้สึกอารมณ์เสียมาก มันจึงเลยตบรังผึ้งให้มันแตกโป๊ะ รังผึ้งนั้นแตกร่วงลงมา น้ำผึ้งไหลเยิ้มนองลงพื้น เหล่าฝูงผึ้งที่อารมณ์เสีย ได้ ถาโถมเข้ามาตีต่อยผึ้งเฮ้ยต่อยหมี ทำให้หมีได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก หมีมันจึงได้รู้ว่า เมื่อ อย่าคิดเจ้าแค้นคนอื่น เพราะมันจะทำให้ตัวเองได้รับเรื่องไม่ดีครับ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ข้อคิดอะ เอาไปแล้วยัง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นครับ